มีคำถามนะครับ ถามเข้ามาว่า ทำไมเราตัดหญ้าไปสักพักหนึ่งมาดูที่คาร์บูเรเตอร์มันมีไอน้ำ ไหลหยด หรือ เกาะตามเนี่ยครับลักษณะก็คือตามชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับเสื้ออลูเสื้อคาร์บูเรเตอร์ของเราเนี่ยครับมีคราบไอน้ำมาจับเนี่ยฮะมันเกิดจากอะไร ผมเองก็ไม่รู้หรอกครับ รู้แต่ว่า เขาบอกกันมาว่ามันเป็นการจูนหรืออะไรที่ดี ของ ส่วนผสมนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยฮะไม่ได้จูนไม่ได้อะไรมาเลยครับมันเป็นของมันเองฮะแล้วมันเป็นบ่อยด้วยครับ จะให้ผมพูดเดาๆเอาก็คือว่ามันเหมือนกับเราเทน้ำนะครับเย็นๆมาใส่แก้วนะครับ อุณหภูมิน้ำที่เย็นเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำมันนะครับแล้วก็มันมาโดนอากาศด้านนอกครับที่ ที่อุ่นกว่าอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยเกิดไอมาจับนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมเข้าใจนะ อืมนะครับ นี่ฮะจับดูก็เป็นไอน้ำออกมาซึมออกมาตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยฮะโอเคครับ นะครับคำถามต่อมานะฮะตอบจากเพื่อนสมาชิกที่ถามเข้ามานะครับ ทำไมนะฮะใบบางหญ้าที่ใช้งานนะครับมันชอบแตกหักนะครับในจังหวะที่เราเหวี่ยงหรือ เราใช้ใช้อยู่เนี่ยมันก็ หยิบขึ้นมาเช็คปรากฏว่ามันหักแตกเองอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับมันมีสองกรณีเลยนะฮะกรณีแรกก็คือ เมื่อเราตัดไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะไม่มีไม่มีการที่จะระวังนะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับที่ใช้เครื่องตัดหญ้า มันจะมีหินนะครับที่ถูกตัดนะครับหรือไม่เป็นเศษไม้แห้งนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถูกใบตัดตัดมาแล้วมันมาตกกระทบที่ใบบางหญ้ารุนแรงนะครับทำให้มันเกิดการสะท้อนนะครับ แบบเหมือนเรายิงหนังสติ๊กเข้ามากระแทกกับ ลูกมะม่วงอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะระเบิดออกลักษณะเดียวกันนะครับเมื่อมันถูกดีดเข้ามาใส่นะครับเป๊ะนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะแตกร้าวนะครับเป็นเส้นนะฮะ ถ้ารุนแรงหน่อยก็อาจจะหลุดมาชิ้นนี้อาจจะหลุดออกมานะครับแหว่งเป็นเสี้ยวพระจันทร์ไปนะครับแบบนี้นะฮะกรณีแรกนะครับกรณีที่สองก็คือ เราไม่เราลืมปรับใบบางหญ้าให้มันเหมาะกับหน้างานนะครับการปรับใบบางหญ้าก็คือเราจะต้องดึงระดับนี้นะครับขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้มันพ้นรัศมีของตอไม้นะครับที่เราตัดไม่เคลียร์การตัดไม่เคลียร์ในจังหวะแรกนะครับแล้วเราก็มาตบจังหวะสองนะครับทำให้ใบบางหญ้าไปงัดกับตอไม้นะครับแล้วก็ เอ่อจะเป็นกอหญ้าพงหนาๆแข็งๆหรือจะเป็นตอไม้ก้อนหินอะไรแล้วแต่นะครับใบบางหญ้ามันมาเตะนะครับ ในส่วนนี้นะครับนอกจากทำให้ใบใบบางหญ้าของเรานะครับเสียหายแล้วนะครับกระบอกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราจับยึดไม่ดีเนี่ยนะฮะไม่แน่นเนี่ยครับหรือว่าคุณภาพ ประกับด้านบนนี้ไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้โยกนะครับโยกคอนไปคอนมานะครับทำให้กระบอกโซนนี้นะครับสึกหรอนะครับสึกหรอได้เช่นกันนะฮะเนื่องจากประกับ ของตัวครอบนี่มันกัดนะครับ นะฮะทางที่ดีนะครับเมื่อเราเจอพื้นที่หน้างานให้เราสำรวจก่อนนะครับว่า มันมีภูมิประเทศแบบไหนนะครับต้นหญ้าสูงไหมแข็งไหมมันจะราบไหม หรืออาจจะมีหินเยอะไหมนะครับถ้าเราเจออุปสรรคแบบนี้นะครับ ไม่ต้องลังเลเลยครับเลื่อนประกับใบบังหญ้าขึ้นมาให้พ้นรัศมีนะครับให้มาอยู่ประมาณสักกึ่งหนึ่งนะฮะ หนึ่งในสามของตัวกระบอกหางเลยนะครับอย่าไปกังวลว่าเราจะโดนกระเด็นใส่นะฮะเพราะว่าในจังหวะนี้นะครับเราไม่ไปเร็วอยู่แล้วนะครับเราเดินช้าใบมีดที่ใช้นะครับก็ไม่ต้องถึงสิบแปดนิ้วนะครับก็ลดลงมาเหลือสิบสี่หรือสิบหกนะครับแต่แนะนำว่าให้เป็นสิบสี่นะครับเมื่อเราเดินก้าวเท้าช้านะครับให้ลดมาเหลือสิบสี่นะครับแต่ของผมนะครับตัดประจำเดือนนะครับผมใช้ใบสิบแปดนะฮะแล้วก็ตำแหน่งใบบังหญ้าก็เป็นตำแหน่งปกติที่ใช้ตัดเอ็นอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ทำการปรับ ลดระยะเพิ่มอะไรเข้าไปนะฮะโอเคนะครับผมทิ้งไว้เท่านี้นะครับผมจะลุยงานต่อนะฮะ